ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Review Pro ดีใจมากที่คุณกลับมาอยู่กับเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาคุณไปชมการรีวิวแบบละเอียดของรถทัวริ่งระดับตำนานที่ถูกพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นสำหรับปี 2026 นี่คือ 2026 Honda Gold Wing Trike รถ 3 ล้อที่ผสมผสานความสบายระดับพรีเมียม ความมั่นคงและสมรรถนะสำหรับการเดินทางไกลได้อย่างลงตัว หากคุณชื่นชอบอิสระของมอเตอร์ไซค์แต่ต้องการความมั่นใจ ความสะดวกสบาย และความหรูหรามากขึ้นรุ่นนี้อาจเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณ สิ่งแรกที่สะดุดตาเมื่อเห็น 2026 Honda Gold Wing Trike คือรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและทรงพลังบนท้องถนน Honda ยังคงเอกลักษณ์ของ Gold Wing เอาไว้ได้อย่างชัดเจน ซึ่งถือเป็นจุดแข็งด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์คมพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความทันสมัยและทัศนวิสัย แฟริงด้านหน้าถูกออกแบบให้ลู่ลม ช่วยลดแรงปะทะของลมระหว่างการขับขี่ทางไกล ทำให้ผู้ขี่รู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น เมื่อมองจากด้านข้างโครงสร้างด้านหลังที่ยาวขึ้นพร้อมล้อหลังคู่ทำให้รถดูมั่นคงและสมดุลมากขึ้น การออกแบบของระบบ 3 ล้อกลมกลืนกับตัวรถอย่างลงตัว ไม่ดูเป็นการดัดแปลงแบบฝืนธรรมชาติ แผงตัวถังสีเดียวกับรถเส้นสายที่เรียบหรูและงานสีระดับพรีเมียมช่วยเสริมภาพลักษณ์ความหรูหราของ Gold Wing ได้เป็นอย่างดีรายละเอียดโครเมียมถูกใส่มาอย่างพอดี เพิ่มความหรูโดยไม่ดูมากเกินไป ด้านท้ายรถมีขนาดกว้างขึ้นช่วยเพิ่มทั้งความมั่นคงและพื้นที่ใช้งาน ไฟท้าย LED ให้ความสว่างชัดเจนเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่โดยเฉพาะเวลากลางคืน โดยรวมแล้วดีไซน์ภายนอกของ 2026 Gold Wing Trike ให้ความรู้สึกหรูหราแข็งแรง และน่าเชื่อถือเหมาะสำหรับผู้ขี่ที่ต้องการทั้งภาพลักษณ์และความสะดวกสบายระดับสูง ภายในหรือประสบการณ์ขณะขับขี่คือจุดที่ Gold Wing Trike โดดเด่นอย่างแท้จริงเมื่อคุณนั่งลงบนรถคันนี้ความรู้สึกเหมือนกำลังนั่งอยู่ในยานพาหนะทัวริ่งระดับหรู เบาะนั่งกว้างนุ่มและรองรับสรีระได้ดีเหมาะสำหรับการเดินทางไกล Honda ได้ปรับปรุงวัสดุเบาะสำหรับปี 2026 ให้มีความทนทานและสบายมากยิ่งขึ้น ตำแหน่งท่านั่งของผู้ขี่ถูกออกแบบมาอย่างลงตัว แฮนด์จับอยู่ในตำแหน่งที่เอื้อมถึงง่าย และที่วางเท้าให้ท่าทางที่ผ่อนคลาย ระบบ 3 ล้อช่วยลดความกังวลเรื่องการทรงตัวเมื่อหยุดรถ ทำให้เหมาะมากสำหรับผู้ขี่ที่ต้องการความมั่นใจมากขึ้น หรือผู้ที่ขับขี่ระยะไกลเป็นประจำ ส่วนเบาะผู้โดยสารก็ให้ความสบายไม่แพ้กัน มีพื้นที่กว้างพร้อมพนักพิงที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความผ่อนคลายตลอดการเดินทาง แผงหน้าปัดมาพร้อมหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่ แสดงข้อมูลสำคัญอย่างความเร็วระบบนำทางโหมดการขับขี่ และระบบเสียงได้อย่างชัดเจนระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทาง GPS และระบบเสียงคุณภาพสูงที่ยังคงฟังชัดแม้ขับขี่ด้วยความเร็วสูง ปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน พื้นที่เก็บสัมภาระถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Gold Wing Trike กล่องเก็บของด้านหลังมีขนาดใหญ่ สามารถใส่หมวกกันน็อกหรือกระเป๋าเดินทางได้สบาย นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของเพิ่มเติมด้านข้าง เหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือทริปท่องเที่ยวหลายวัน วัสดุและการประกอบให้ความรู้สึกแข็งแรง ทนทานสมกับมาตรฐานของ Honda ในด้านสมรรถนะ 2026 Honda Gold Wing Trike ยังคงใช้เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ 6 สูบขนาด 1,833 ซีซี อันเป็นเอกลักษณ์ให้พลังที่นุ่มนวลต่อเนื่องและเงียบเครื่องยนต์นี้ไม่ได้เน้นความดุดัน แต่เน้นความสบายและการขับขี่ที่ราบรื่น การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจโดยเฉพาะบนทางหลวงและยังคงให้ความเรียบเนียนแม้ใช้ความเร็วสูง แม้ระบบ 3 ล้อจะเพิ่มน้ำหนักให้กับตัวรถ แต่ Honda ได้ปรับจูนเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังมาอย่างเหมาะสม ทำให้การตอบสนองยังคงดีระบบเกียร์อัตโนมัติแบบคลัตช์คู่ช่วยให้การขับขี่ง่ายขึ้น โดยเฉพาะในสภาพการจราจรติดขัดหรือการเดินทางไกล การควบคุมรถเป็นอีกจุดที่เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน ระบบ 3 ล้อช่วยเพิ่มความมั่นคงอย่างมาก โดยเฉพาะในความเร็วต่ำและขณะหยุดรถ บนทางหลวงรถให้ความนิ่งและมั่นใจ ระบบกันสะเทือนถูกปรับมาเพื่อเน้นความนุ่มสบาย พร้อมรองรับน้ำหนักและการเดินทางระยะไกลได้อย่างดี ระบบเบรกทำงานได้อย่างมั่นใจพร้อมระบบความปลอดภัยอย่าง ABS ระบบควบคุมการทรงตัวและโหมดการขับขี่ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกสภาพถนน อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงถือว่าเหมาะสมสำหรับรถระดับนี้ แม้จะไม่ประหยัดเท่ามอเตอร์ไซค์ขนาดเล็ก แต่ก็ให้ระยะทางต่อถังที่ดี เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวระยะไกลโดยไม่ต้องแวะเติมน้ำมันบ่อย ในเรื่องของราคา 2026 Honda Gold Wing Trike จัดอยู่ในกลุ่มพรีเมียมอย่างชัดเจน ราคาจะสูงกว่ารุ่น 2 ล้อพอสมควร เนื่องจากระบบ 3 ล้อเทคโนโลยีและความหรูหราที่เพิ่มเข้ามาราคาเริ่มต้นในหลายตลาดคาดว่าจะอยู่ในระดับสูง และรุ่นที่ออปชั่นครบก็จะมีราคาสูงขึ้นไปอีก อย่างไรก็ตามสิ่งที่คุณได้รับคือความสบายระดับสูง ความน่าเชื่อถือของ Honda เทคโนโลยีล้ำสมัยและประสบการณ์การขับขี่ที่ผ่อนคลายสำหรับผู้ที่มองหารถทัวริ่ง 3 ล้อระดับพรีเมียม ราคานี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า 2026 Honda Gold Wing Trike เหมาะสำหรับผู้ขี่ที่รักการเดินทางไกล ต้องการความมั่นคงและความสะดวกสบายสูงเหมาะทั้งสำหรับการขับขี่คนเดียวหรือพร้อมผู้โดยสาร ไม่เน้นความเร็วจัดจ้านแต่เน้นความสุขและความผ่อนคลายตลอดเส้นทาง ก็จบลงแล้วสำหรับการรีวิวในวันนี้ 2026 Honda Gold Wing Trike ยังคงเป็นมาตรฐานของรถทัวริ่ง 3 ล้อระดับหรู ด้วยดีไซน์ที่สวยงามภายในที่สะดวกสบายสมรรถนะที่นุ่มนวลและเทคโนโลยีที่ครบครันหากคุณกำลังมองหารถสำหรับการเดินทางไกลแบบไร้กังวล รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชม Auto Review Pro หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่าง แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า